ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายนะคะล่าสุดมีการเผชิญหน้ากันระหว่างพระสงฆ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่บริเวณประตู 5 ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณเอกราชเงาแก้วผู้สื่อข่าวของเรามีรายงานทางโทรศัพท์เข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอุบลรัตน์ครับ ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับทางคณะศิษยานุศิษย์นะครับของวัดพระธรรมกายเองได้มีการฝ่ากำแพง ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปยังภายในวัดของทางประตู 5นะครับซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นนะครับซึ่งหลังจากที่ทางศิษยานุศิษย์ได้เข้าไปภายในวัดได้แล้วก็มีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งครับพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้เดินพร้อมกับสวดมนต์ภาวนานะครับเข้าไปยังประตู 5นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถ ป้องกันการเข้าไปของทางศิษยานุศิษย์ได้นะครับจึงต้องปล่อยให้ทางศิษยานุศิษย์เข้าไปภายในวัดแต่โดยดีนะครับและหลังจากนั้นไม่กี่นาทีนะครับทางพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เองก็ได้เดินทางมายัง ที่หน้าประตู 5 แห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มีการทำการเจรจากับตัวแทนของทางวัดนะครับซึ่งเป็นพระสงฆ์นะครับได้ออกมาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยได้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ เปิดช่องทางนะครับทางเดินระหว่างประตู 5 และประตู 6 นะครับเพื่อให้ทางศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์ครับสามารถเดินทาง ข้ามฝั่งไปมาได้นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันว่าจะเปิดประตูเปิดเส้นทางนะครับให้ทางศิษยานุศิษย์สามารถเดินผ่านได้ครับแต่ขอให้ทางศิษยานุศิษย์ถอยมวลชนกลับไปยังภายในวัดก่อนครับแต่ทาง ตัวแทนของทางวัดเองครับก็ยืนยันที่จะไม่ถอยกลับไปภายในวัดนะครับทำให้ทางมวลชนและศิษยานุศิษย์ของวัดธรรมกายปักหลักอยู่บริเวณตรงหน้าประตูทางเข้าประตูที่5นะครับระหว่างประตู 5 กับประตู 6และเผชิญหน้ากับทางเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งอยู่ห่างกันไม่ถึง5 เมตรนะครับโดยได้นำแผงเหล็กนะครับมากั้นไว้นะครับไม่ให้เจ้าหน้าที่สามารถฝ่าไปได้ครับซึ่งจากการสังเกตนะครับศิษยานุศิษย์ส่วนใหญ่ของทางวัดนะครับก็จะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับที่แล้วก็ค่อนข้างมีอายุและรวมถึงก็มีวัยกลางคนนะครับซึ่งส่วนด้านหน้าของศิษยานุศิษย์จะเป็นพระสงฆ์ครับจำนวนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดหลังจากนั้นก็ถัดไปเป็นทางศิษยานุศิษย์ที่เป็นผู้หญิงก็ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ส่วนทางเจ้าหน้าที่เองก็จะอยู่ติดกับประตู 6นะครับแล้วก็ได้มีการเปิดช่องทางครับทำให้เจ้าหน้าที่จะอยู่บริเวณด้านข้างของทางศิษยานุศิษย์นะครับแต่ก็อยู่ในคนละแนวระนาบกันแต่เจ้าหน้าที่อยู่ทางฝั่งด้านข้างประตูครับและ เปิดประตู 6ไว้นะครับเพื่อให้สามารถ เดินเข้าไปได้นะครับแต่ขณะนี้ทางศิษยานุศิษย์เองก็ยังคงปักหลักอยู่บริเวณตรงหน้าประตูทางเข้าที่ 5นะครับอยู่ตรงกลางถนนนะครับ
ค่ะคือเขาอยากจะเข้ามาในวัดใช่ไหมคะ
ซึ่ง ครับคือทางศิษยานุศิษย์เองมีความประสงค์ที่จะเข้าไปภายในวัดนะครับโดยให้เหตุผลว่าทางศิษยานุศิษย์เองเป็นผู้ร่วมบริจาคเงินในการสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นนะครับทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้าออกภายในวัดได้
ค่ะ
อย่างสะดวกนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์จะห้ามให้ศิษยานุศิษย์เข้าไปภายในวัดแต่อย่างใดครับและขณะนี้ครับการเจรจาก็ยังเหมือนแบบไม่เป็นผลเท่าไหร่ครับทางศิษยานุศิษย์เองก็ยังมีการตะโกนส่งเสียง
ค่ะ
เหมือนต่อต้านการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ก็ยังไม่มีเหตุการปะทะความวุ่นวายกันขึ้นแต่อย่างใดครับมีเพียงการกระทบกระทั่งผลักดันกันเล็กน้อยในช่วง10
ค่ะ
นาทีที่ผ่านมาครับครับ
ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
และขณะนี้ครับก็เหมือนทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็ได้มีการนำกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ขึ้นรถตู้มาประมาณเกือบ10 คันนะครับมาสมทบกำลังที่บริเวณหน้าประตู 5 และประตู 6 นะครับส่วนทางศิษยานุศิษย์เองก็ได้มีการนำมวลชนเข้ามาเพิ่มเช่นกันครับ ทำให้สถานการณ์ที่ค่อนข้างตรึงเครียดนะครับแต่ยังไม่มีการเผชิญหน้ากันแต่อย่างใดครับซึ่งล่าสุดทาง พระสงฆ์และศิษยานุศิษย์เองก็ได้ทำการสวดมนต์ภาวนานะครับ ทำให้มีเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ จุดดังกล่าวแห่งนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเอกราชเงาแก้วนะคะรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายนะคะอย่างที่เห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะชุลมุนซึ่งถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะทีมข่าวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ